ชุดเล็กพิม์นิยม ข่าวคราวมวยของสายเกียรติเพชรครับถ้าหากว่ามวยกลับมานอกจากป๋าชุนจะจัดใหญ่แล้วชุดเล็กพิม์นิยมก็ตามมาด้วยครับคู่แรกครับสะแกงามดวลเพชรบ้านไร่กล้าผจญชนนมเปรี้ยวพลอยรุ่งเพชรวัดทับทิมทองสายยันเล็กเจอกับกระดูกเหล็กครับโปรดรอสักครู่นะครับใจเย็นๆมวยกลับมาในกรุงเทพได้เมื่อไหร่เจอกันเมื่อนั้นครับเชื่อเถอะติดตามไว้เลยครับ ต่อด้วยอีกหนึ่งข่าวคราวครับตีโต้หอยหวานโภชนาจอมฝีมือจากโคราชนะครับเผยถ้ามวยกลับมาชกได้ปกติหากผลงานและร่างกายดีๆนะครับก็อยากมีโอกาสไปชกที่ช่องเจ็ดเหมือนกันเจอใครก็ได้ครับแล้วแต่ทางโปรโมเตอร์คิดว่าเหมาะสมและถ้าผลงานกลับมาดีๆได้ชกต่อเนื่องครับก็อยากจะไปแก้มือพี่อีทีสักครั้งหลังเคยพลาดท่านะครับโดนเข่าลอยแพ้น็อกมา พูดถึงคู่ที่อยากจะแก้มือกันไปแล้วนะครับแต่มาดูคู่มวยที่ขึ้นรายการไว้สุริยันเล็กชนศักดิ์สิทธิ์ สุริยันเล็กอบตกัมพีครับดวลกับศักดิ์สิทธิ์ลูกเจ้าแม่สายทองหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์วันที่แปดกรกฎาคมวิกรังสิตครับคู่นี้แฟนมวยชอบใครคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ ทิ้งท้ายด้วยตัวอย่างที่ดีของวงการมวยครับปันน้ำใจ ปันน้ำใจครับจากยอดนักชกขวัญใจมวยไทยพี่วันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับนำอาหารแห้งไปเติมที่ตู้ปันสุขโรงเรียนหน้าวัดไผ่เงินแถวค่ายมวยนะครับเพื่อแบ่งปันให้กับคนที่มีน้อยกว่าหรือไม่มีเลยให้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับสู้ๆครับทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ